<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลลงโต๊ะครับก่อนอื่นไปสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเต็งของเราครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มหรูครับครึ่งแรกเกือบเอาตัวไม่รอดสามารถเอาชนะพาเลนะครับหลังจากไม่ชนะมา4ปีติดเกมนี้ชนะได้แล้วนะครับ1-2หวานเจี๊ยบครับส่วนลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนต้องบอกว่าสู้สุดใจเพื่ออาร์เนอร์สล็อตครับและเอาชนะเวสต์แฮมไป 0-2 นะครับก็ถือว่ารอดตัวไปครับและแน่นอนว่าเกมนี้เราได้บวกส่วนเชลซีขนาดเหลือ10คนเมื่อคืนวิ่งสู้ฟัดยังจับอาร์เซนอลไป 1-1 ไม่ได้นะครับเกมนี้ทรรศนะลุงพลให้ไปที่ทางฝั่งของเชลซีเกมนี้ก็ได้บวกกันไปครับอันนี้ก็เป็นผลงานในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแฟนๆสามารถเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอปสีเขียว BT ตอง6นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวในการจะสแกน QR Code เข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาถ้าพิมพ์เข้ามาก็อย่าลืมใส่ตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับไม่อย่างนั้นไม่เจอกันส่วนวันนี้ครับยังมีอีก5คู่คัดสำหรับแฟนๆถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเปิดหัวกันที่ศึกฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกครับคืนนี้คัดมาฝาก2คู่สำคัญไปกันที่เกมคู่แรกเป็นบิ๊กแมตช์ครับเฟเนบาเช่ทีมอันดับ2จะเปิดบ้านเจอกับหัวตารางอย่างกาลาตาซารายครับในปัจจุบันทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่2ของตารางครับชนะ9เสมอ4ยังไม่แพ้ใครเก็บไป31คะแนนส่วนกาลาตาซารายเนี่ยชนะไป10เสมอ2แพ้1นะครับมีอยู่32คะแนนคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของกาลาตาซารายนะครับบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเฟเนบาเช่ไปด้วยสกอร์1-2 กำแพงเบื้องต้นครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเก็บไปทั้งหมดอยู่4เกมนะครับและทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายบวกไปทั้งหมดอยู่6เกมครับซึ่งผลงานของเจ้าบ้านครับเฟเนบาเช่10เกมหลังไม่มีแพ้นะครับพวกเขาชนะไป7เสมอไปเพียงแค่3ล่าสุดเสมอกับเฟเรวารอซี่ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกมา1-1นะครับผลงานโดยรวมก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะในสนามกำแพง5นัดหลังบวก2เจ้า2แล้วก็มีหลุดไป1เกมนะครับกาลาตาซารายส่วนใหญ่ครับลงสนามในรอบ10เกมที่ผ่านมาเพิ่งมาหลุดในช่วงหลังนี่เองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่แพ้เหมือนกันเริ่มไปพลาดท่าให้กับโคเคริสปอร์มา 1-0 นะครับก่อนจะกลับมาเอาชนะเจนเคมเบริจี้ครับ 3-2 และล่าสุดก็ไปพลาดท่านะครับให้กับแซงกิลุสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาบ้านไป 0-1 ครับกำแพง5เกมหลังต้องบอกว่าหลุดกระจายครับบุกได้เพียงแค่นัดเดียวในบ้านของเฟเนบาเช่สถิติยังคงดีนะครับชนะไป4จาก5เกมเสมอไป1เท่านั้นครับยังไม่แพ้ส่วนกาลาตาซารายออกไปเยือน5นัดหลังชนะ3แพ้ไป2ครับ ในส่วนของตัวเจ็บเจ้าบ้านจะขาดโชยุนซูกับโทรุซุนนะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บส่วนทีมเยือนครับต้องบอกว่าเพียบเหมือนเดิมซึ่งการจัดทัพ11ตัวจริงเกมนี้เฟเนบาเช่ครับเนซูรี่เป็นตัวจบสกอร์นะครับแล้วก็จะมีอาเซนซิโอครับที่จะคอยเป็นตัวป้อนบอลอาตาคูครูขยับไปอยู่ริมเส้นทางฝั่งซ้ายส่วนกาลาตาซารายใช้อิคารีครับเป็นตัวเป้าขณะข้ามไปด้วยซาเน่นะครับรวมไปถึงอีคายกูโดกันผู้เล่นจีนจับตามองไปที่อิคารีเลยนะครับจริงๆอิคารีกับเนซูรี่เนี่ยยิงเท่ากันที่7ประตูนะครับแต่ถ้าเอาความร้อนแรงและเป็นหัวใจหลักยังไงก็ต้องให้อิคารีครับกำแพงเกมนี้ไปที่ปอปอครับสูงต่ำไปที่ 2.5 ดูจากรูปการแล้วนะครับเฟเนร์บาเช่ค่อนข้างที่จะเป็นรองกาลาตาซารายอยู่พอสมควรนะครับและผลงานการเจอกันช่วงหลังๆแน่นอนครับว่ากาลาตาซารายนั้นดีกว่าส่วนผลงานในรอบ5เกมหลังที่ผ่านมาเฟเนร์บาเช่ยังคงรักษาทรงได้ดีกว่านะครับส่วนทางฝั่งของกาลาตาซารายหลุดไป2เกมแต่เกมนี้ยังมองไปที่ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างกาลาตาซารายนะครับว่าจะบุกไปยัดเยียดความประใจให้กับเฟเนร์บาเช่ไปได้เกมนี้ไม่น่าจะสกอร์สูงครับน่าจะเฉือนกันไปประมาณ1ประตูเกมนี้จะให้ไปที่กาลาตาซารายครับ ไปต่อกันที่เกมคู่2เลยนะครับยังอยู่กันที่ตุรกีซูเปอร์ลีกไปดูซัมซันสปอร์ครับที่คืนนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลันยาสปอร์ครับมิลตันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่4นะครับฤดูกาลนี้ผลงานค่อนข้างดีอาจจะเสมอเยอะไปหน่อยครับเสมอ6นะครับชนะ6แล้วก็มีแพ้ไป1เกมส่วนอลันยาสปอร์อยู่อันดับที่10ครับชนะ3เสมอ6แพ้4มี15คะแนนครับคู่ที่เจอกันมาในรอบ5เกมหลังครับปรากฏว่าทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านไม่ชนะเลยนะครับเสมอไป3แล้วก็แพ้2เบื้องต้นในส่วนของซัมซันสปอร์10เกมที่ผ่านมาผลงานดีครับฤดูกาลนี้ชนะ3และ2เกมล่าสุดเสมอไปแต่เอาเป็นว่าในรอบ10นัดหลังพวกเขาไม่แพ้นะครับแถมกำแพงบวกได้มากถึง8เกมอลันยาสปอร์ครับ5เกมหลังชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอ2แพ้2ครับกำแพงบวกได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นซัมซันสปอร์ในบ้านชนะไป3ครับแล้วก็มีเสมอไป2เกมกำแพงบวกได้4เลยนะครับไม่มีหลุดในบ้านส่วนทีมเยือนอย่างอลันยาชนะเกมเยือนได้เพียงแค่นัดเดียวครับกำแพงบวกไป2เจ้าบ้านขาดผู้เล่นไป5รายในเจ้าเกมนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ส่วนผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายด้วยกันการจัดทัพเกมนี้เจ้าบ้านใช้แผน 4-1-4-1 ครับมูอาดี้มัจจีครับเป็นตัวจบสกอร์ครับแล้วก็จะมีในส่วนของโอเซ่ครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมส่วนผู้มาเยือนครับเกมนี้จะใช้แผน 3-4-2-1 ครับก็จะมีฮวางครับเป็นตัวต่ำนะครับขนาบข้างไปด้วยอาจิครับซึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองไปที่โฮเซ่ครับผู้เล่นของทีมซัมซันสปอร์นะครับฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของทีมเลยนะครับซัดไปแล้ว5ประตูครับถึงแม้จะอยู่แดนกลางแต่ต้องบอกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับสถิติการครองบอลต่างๆเจ้าบ้านเดอลันยาสปอร์ต่ำกว่านะครับแต่ก็สามารถเอาชนะไป1ประตูเกมนี้กำแพงไปเพียงแค่ครึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ 2.5 เกมนี้สถานการณ์จะแตกต่างจากนัดก่อนที่เจอกันครับอลันยาเฉือนไป1ประตูแต่นัดนี้ให้ทางฝั่งของซัมซันสปอร์ครับที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและ10นัดหลังยังไม่แพ้ใครเป็นฝ่ายชนะเกมนี้ซัมซันสปอร์จะเปิดบ้านเฉือนอลันยาสปอร์ไปอย่างน้อยๆ 1-2 ประตูครับ ลุยกันต่อในเกมคู่3ถ้าไปดูโบโลญญ่าเปิดบ้านเจอกับเครโมเนเซ่นะครับซึ่งทางเจ้าบ้านณตอนนี้อยู่อันดับที่5ของตารางฟอร์มดีเหลือเกินครับชนะ7เสมอ3แพ้ไปเพียงแค่2มี24คะแนนส่วนเครโมเนเซ่อยู่อันดับที่11นะครับชนะ3เสมอ5แพ้ไป4มี14คะแนนครับโดยที่ผลงานของเจ้าบ้านครับเจอกับทางฝั่งของเครโมเนเซ่มา4เกมนะครับปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับชนะ1เสมอไป4การลงสนาม10เกมหลังของโบโลญญ่าชนะได้7เลยนะครับเสมอไป3ไม่มีแพ้ล่าสุดเพิ่งเอาชนะเรสบูซันบวกมาด้วยสกอร์4-1จากกำแพงเจ็บไป4จาก5เกมหลังก็ถือว่าเป็นทีมที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเครโมเนเซ่แพ้มา3เกมติดแล้วนะครับในรอบ5เกมหลังและตลอด10เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับก็คือเกมที่ออกไปเยือนเจนัวหลังจากนั้นเนี่ยแพ้ยูเวนตุสไป 1-2 ครับตามด้วยการพ่ายปิซ่าและก็คาบ้านนะครับโรม่าไป 3กำแพงในรอบ 5 เกมหลังยังบวกได้ 2 อยู่นะครับเจ้า1และหลุดไปอีก 2 เกมในบ้านของโบโลญญ่าไม่แพ้นะครับชนะ 3 เสมอไป 2 ส่วนเครโมเนเซ่ออกไปเยือน 5 นัดหลังชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจูบ้านขาดผู้เล่นไปหลายรายอยู่เหมือนกันครับเกมนี้มี 4 ตัวครับที่ไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้กองหน้าตัวเก่งอย่างเอ็มโบมิเล่ยังต้องรอเช็คฟิตก่อนนะครับส่วนทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด 4 รายด้วยกันนะครับส่วนจูบ้านโบโลญญ่าเกมนี้มาในแผน 4-2-3-1 นะครับในส่วนของคริสโตครับรับหน้าที่เป็นตัวจบเลยจะมีโดมิงเกสและก็โอสรินีนะครับประจำการอยู่ซ้ายขวาส่วนเครโมเนเซ่ครับก็จะมีในส่วนของบูนาซูรีครับเป็นตัวเป้าประสานงานกับเจมี่วาร์ดี้นะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่คริสโตครับฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับยิงไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 10 นัดที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของการประทะกันจากเกมที่แล้วครับสถิติยังคงร้อนแรงกับสำหรับโบโลญญ่าอัดทางฝั่งของเครโมเนเซ่เละเทะไป1-5ครับเกมนี้กำแพงค่อนข้างชัดครับ 1.15 และสูงต่ำไปที่ 2.5 แน่นอนครับว่าสำหรับเกมคู่นี้ทางฝั่งของเครโมเนเซ่เป็นรองแบบสุดกูเลยนะครับส่วนทางฝั่งของโบโลญญ่าฟอร์มกำลังกระชูดเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังไงก็ต้องบุกให้โบโลญญ่าเท่านั้นครับ คู่ที่4ครับฝากไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับไปดูราโยเบเยกาโนครับคืนนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียครับทั้งฝั่งของเจ้าบ้านราโยตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เก็บไป 16 คะแนนส่วนบาเลนเซียครับชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เก็บไป 13 คะแนนแต้มห่างกันเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับโดยที่ผลงานของคู่นี้ครับเจอกันในเกมล่าสุดเสมอกันที่บ้านของราโยไป 1-1 นะครับสถิติโดยรวมราโยดีกว่าเล็กน้อยครับชนะไป 3 ส่วนบาเลนเซียเก็บชัยชนะไป 2 เสมอเยอะสุดที่ 5 เกมครับเดี๋ยวเรา5นัดหลังเจ้าบ้านยังบวกได้ 3 อยู่นะครับแล้วก็บาเลนเซียเก็บไป 2 คู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ไปสกอร์ต่ำไหมครับไม่ค่อยขึ้นพื้นที่สูงสักเท่าไหร่เบื้องต้นผลงานของราโย3เกมหลังสุดไม่ชนะนะครับมีเสมอมาดริดเสมอโอเบโดแล้วก็ล่าสุดไปพลาดท่าให้กับสโลวานบาติสลาวาในคอนเฟอเรนซ์ลีกมา2-1นะครับกำแพงเก็บได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างบาเลนเซีย3เกมหลังสุดมาครบทุกรสชาติครับแพ้มาดริดไปก่อน 4-0 ก่อนจะเสมอกับเบติสและล่าสุดเอาชนะเลบันเต้ไป 1-0 ครับกำแพงปรากฏขึ้นมาอยู่ 4 นัดก็บวกไป 2 ครับแล้วก็หลุดไป 2 เกมในส่วนของราโยครับ5เกมหลังที่ลงสนามพวกเขาชนะในบ้านได้ 3 นัดนะครับเสมอ 1 แพ้ไป 1 ส่วนบาเลนเซียครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจะขาดออกไปเยือน 5 นัดหลังครับจูบ้านตัวเจ็บยังคงเพียบเลยนะครับและก็จะขาดตัวหลักอย่างพาราซอนครับที่มีโทษแบนคาดอยู่ส่วนทีมเยือนขาดผู้เล่นหลักๆไปอยู่4รายการจัดทัพกับราโยเบเยกาโนเกมนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับเดี๋ยวที่พวกเขาก็จะมีในส่วนของคาเมโลครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นกาเซียกับเดฟสโตส่วนทางฝั่งของบาเลนเซียดูโรยังคงเป็นตัวเป้ากับแผน 4-2-3-1 นะครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนของโลเปสครับประจำการริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็จะมีในส่วนของแดจูมาครับอยู่ทางฝั่งซ้ายผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่ทางฝั่งของฮูโก้ดูโรครับผลงานยังคงยอดเยี่ยมครับสำหรับผู้เล่นรายนี้ซัดไปแล้ว 4 ประตูเป็นตัวความหวังของบาเลนเซียเพียงแค่รายเดียวครับเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับในส่วนของบาเลนเซียครองบอลเป็นรองนะครับแต่ก็ยังสามารถยันเสมอกับทางฝั่งของอาราโยไปได้แบบ1-1ครับกำแพงคู่นี้ไปเพียงแค่ ครึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ 2.25 ดูจากผลงานของทั้ง2ทีมแล้วนะครับส่วนใหญ่มักจะออกกันที่เสมอเกมนี้บาเลนเซียเป็นทีมรองนะครับไพโยเล่นในบ้านตั้งกำแพงไว้ครับเกมนี้จึงขอมองไปที่ทีมรองอย่างบาเลนเซียครับ สำหรับเกมคู่สุดท้ายครับไปดูในส่วนของฟุตบอลโปรตุเกสนะครับบราก้าคืนนี้จะออกไปเยือนอารูก้าครับตารางคะแนนในปัจจุบันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่ 17ครับเป็นรองบวยชนะ2เสมอ3แพ้ไป6เก็บไป9คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของบราก้าชนะ4เสมอ4แพ้ไป3เก็บไปอยู่ทั้งหมด16คะแนนหลังอยู่อันดับที่8ของตารางครับซึ่งผลงานของคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับในทางฝั่งของสปอร์ติ้งบราก้าครับเปิดบ้านเฉือนชนะไป2-1คู่นี้สถิติค่อนข้างชัดครับว่าทางฝั่งของบราก้านั้นเก็บชัยชนะได้มากถึง9เกมมีแพ้ให้กับอาโรก้าไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับซึ่งผลงานของอาโรก้านะครับในรอบ5นัดที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขาเอาชนะในส่วนของปอร์ติโมเรเซ่มา1-2นัด4เกมที่เหลือแพ้หมดครับล่าสุดก็พ่ายให้กับทางฝั่งของเฟลไป2-1กำแพงก็เป็นไปตามผลการแข่งขันเลยนะครับส่วนทางฝั่งของบราก้าครับในรอบ5นัดหลังของพวกเขาหลังจากไปแพ้มา2เกมติดครับตั้งสติได้ในนัดที่เล่นกับอาโมเมรินเซ่นะครับเอาชนะไป 2-1 ก่อนจะถล่มมาเรราไปอีก 4-2 นะครับล่าสุดเสมอกับกาสโกเรนเจอร์ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกไป1-1ครับกำแพงก็บวกได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแต่ภาพรวมในสนามก็ถือว่าดีกว่าอาโรกาชัดเจนนะครับในบ้านของอาโรกาไม่ชนะเลยนะครับเสมอ2แพ้3ส่วนทางฝั่งของสปอร์ติ้งบราก้าชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ครับกำแพงยังบวกได้2นะครับส่วนตัวเจ็บเจ้าบ้านมี2รายครับส่วนทีมเยือนมีเพียงแค่รายเดียวการจัดทัพเกมนี้ครับเจ้าบ้านใช้ระบบ 4-2-3-1 ตัวเป้าจะใช้เป็นบาบูโรเลยครับแล้วก็จะมีลีครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมส่วนทีมเยือนอย่างบราก้ามาตินเนสจะเป็นผู้เล่นแนวรุกทางฝั่งขวาตรงกลางเป็นนาวาโรเลยครับส่วนด้านซ้ายหน้าที่เป็นของโฮต้าครับผู้เล่นที่น่าจับตามองไปที่โฮต้าเลยนะครับผลงานของเขาก็ยังถือว่าพอไปวัดไปวาครับยิงไม่เยอะสักเท่าไหร่4ประตูจาก9เกมจะถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นรายนี้เกมก่อนคู่นี้ดวลกันมาครับสถิติการครองบอลยังคงเป็นบราก้ากับติดทำได้ดีกว่ากำแพงเกมนี้ไปที่1เมตรเท่านั้นสูงต่ำไปที่ 2.5 ครับสถิติของคู่นี้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับว่าทางฝั่งของบราก้าค่อนข้างที่จะเหนือกว่ากำแพงเพียงแค่1เมตรเกมนี้ยังขอมองไปที่สปอร์ติ้งบราก้าครับผลงาน3เกมหลังของพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับบราก้าในขณะที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้าน4เกมหลังยังคงมีปัญหาอยู่เลยนะครับเกมนี้จะให้ไปที่สปอร์ติ้งบราก้าครับ สำหรับ5คู่ในค่ำคืนนี้นะครับอาจจะไม่มีลีกใหญ่ของยุโรปครบทุกลีกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจัดมาให้แบบจัดจ้านเลยนะครับโดยเฉพาะเกมคู่ของเฟเนร์บาเช่ที่จะเล่นกับกาลาตาซารายถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับซึ่งเกมนี้ทรรศนะลุงพลยังมองไปที่ทางฝั่งของกาลาตาซารายนะครับส่วนซัมซันสปอร์เจออาลันยาไปที่อาลันยาสปอร์ครับโบโลญญากับเครโมเนเซ่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจแต่เกมนี้ให้ไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาเป็นฝ่ายชนะไปครับส่วนบาเลนเซียคืนนี้จะออกไปเยือนราโยเบเยคาโนเกมนี้จะไปที่ทางฝั่งของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับ ส่วนเกมคู่สุดท้ายบราก้ายังมีภาษีที่ดีกว่าครับและนี่ก็เป็น 5 คู่คัดจากลุงพลครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ BT ตอง6เข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันกับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลหลงโต้ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ